ตื่นได้แล้วบ่ายแล้ว
คุณว่าเย็นแล้วนะ วันนี้นะคะเฟิร์นว่าเฟิร์นมีของรีวิวที่เฟิร์นแอบซ่อนไว้ อยู่ในผ้าห่ม นี่สกุชี่ไอติมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ออกแล้ว ฮะยังมีถุงข้างในอีกเหรอ นี่เฟิร์นจะสะสมหลายๆสี สีขาวค่ะน่าจะเป็นครีมนะคะแกะเลย นี่ ชเวบ <gasps> ไม้หลุด ทำไมไอติมมันไม่ออกมาแต่ไม้มันออกมาล่ะ โอ้ไอติมมันติดกับพลาสติกเลยไม่เป็นไรใส่เข้าไปใหม่เดี๋ยวค่อยไปติดกาวแล้วกันนะ <laughs> ทำไมมันออกมาแต่ไม้ นี่ใส่ไม้เข้าไปใหม่แล้ว อีกนิดนึงไม่เป็นไรหรอก นี่นะคะ หุยกลิ่นหอมมากเลยดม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  โอ้ยหลับอีกแล้ว หอมมากเลยอ่ะ นี่แล้วก็เนื้อเป็นแบบเป็นตรงนี้นะคะเป็นเนื้อไอติมนะคะส่วนตรงนี้เหมือนแบบราดซอสนะคะราดซอสเป็นสีขาวขึ้นมาเงาๆนะคะเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะแล้วก็โรยเรนโบว์แล้วก็ไม้นะคะเป็นไม้ไอติมจริงๆเลยแต่ว่ามันจะแบบเขาตัดมาแหว่งๆนะคะ นี่เรามาบีบกันเลยค่ะเป็นที่ห้อยโทรศัพท์ได้นะคะแต่ใครจะห้อยใหญ่ขนาดนี้คะ นี่แล้วเราก็บีบเลย ไม่ค่อย slow นะคะหรือจะเรียกว่าไม่ slow เลยก็ได้ค่ะแต่ว่าคุณว่ามันน่ารักดีอ่ะที่มันแอบ slow แน่ๆนิดนึง เฮ้ยเสียงอะไร แต่คุณว่ามันน่ารักดีนะคะนี่ หักเนี่ย กินเลย <laughs> นี่วางไว้ไหนก่อนดีวางไว้บนโต๊ะก่อนแล้วกันนะคะมาดูสีต่อไปค่ะ สีน้ำตาลสีช็อกโกแลตนะคะแล้วเหมือนโรยเป็นถั่วๆนะคะ โอ้คราวนี้ไม้ไม่หลุดแฮะ <laughs> นี่นะคะเป็นสีน้ำ คราวนี้ไม้ไม่หลุดแต่อะไรหลุดรู้ไหมคะ <laughs> เออนี่มันหลุดออกมาค่ะเดี๋ยวค่อยประกอบแล้วกันนะคะเนี่ยใส่เข้าไปใหม่ได้ค่ะ นี่เป็น ราดซอสช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ข้างล่างเป็นไอติมวานิลานะคะ นี่แล้วก็มีเป็นถั่วๆแบบนี้คุณตากล้องชอบกินใช่ไหมคะเห็นวันนี้เพิ่งกินมาเองค่ะ อืม อืม อืมไม่ค่อย slow เหมือนกันนะคะ แต่มันก็น่ารักอีกแล้วอะชอบ อืม กลิ่นก็หอมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีขาวหอมกว่าค่ะ ตัวต่อไปเลยละกันนะคะ สีแดงแล้วกันค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ นี่คราวนี้หวังว่าจะไม่หลุดอะไรสักอย่างนะคะ ต้องแกะแบบนี้มันถึงจะไม่หลุด <laughs> นี่นะคะอุ้ยคราวนี้สภาพสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ นี่นะคะ อันที่แกะไปนะคะ อันนี้มันจะเป็นเรนโบว์แบบยาวใช่ไหมคะ อันนี้เป็นถั่วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเรนโบว์แบบเป็นเม็ดๆนะคะ หลายๆสี แล้วก็ราดซอสสตรอเบอรี่เป็น แล้วก็เป็นเนื้อไอติมรสวานิลานะคะ นี่ไม้เหมือนกัน ไม้เป็นไม้เหมือนกันเลยนะคะ นี่น่ากินมากๆ บีบกันเลย เรื่องซอสนี่นะคะ จะเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะคุณชอบมากเลย <laughs> แต่เวลาบีบอย่างนี้นะคะ มันก็จะติดกันนะ <laughs> หอมกว่าสีขาวอีก อืมหอม ดูวิธีแกะแล้ว นี่นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้า กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ว้าว บีบอย่างนี้จะสโลว์นิดๆนะคะเนี่ย อืม เนี่ย เป็นแบบเม็ดๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ สีเหลือง กล้วยแน่เลย <laughs> หรือไม่ก็อาจจะเป็นเป็นครีมธรรมดานะคะ แต่ว่าแบบแต่งสีไง รู้เป็นซอสแบบแต่งสีนะคะ อืมสีเหลือง กลิ่นก็หอมดีเหมือนกันนะคะ นี่ชุบเจี๊ยบ น่ารักสุดๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีหกชิ้นนะคะ นี่อ๋อผิดหัวกับหัว <laughs> สีเขียวนะคะ กลิ่นใบเตยหรือเปล่า แรงไปไหม ขอลาไปก่อนค่ะ กับนี่ไอติมหกแท่งค่ะ เป็นคอลเลกชันไอติมอันแรกของเฟิร์นเลยนะคะนี่เก็บเป็นคอลเลกชันหลายๆสีมาก บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ